ไอ้น้องไอ้ เอามือทำเหมือนพี่ต้นขาวลูก เอาไม้ทำ
บรรทุกสาม
ไม้นี่ก็พายได้
เต็มลำเรือ อ๋อ มันจะเลี้ยวไปไหน
มันตุด มันติดท้องเรือ
ก็ไปลงลึกแล้วมันก็ไม่ติดแล้ว เอาหมุนมาอีกแล้ว
ไม่ไป คนละทาง เรือไปกันคนละทิศ
ก็พายข้างนั้นมันก็เลี้ยวดิ โอ้โหย นั่นแหละ พายงัดข้างนี้แหละ งัด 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 เออ งัดไว้ งัด งัดไปนู่น อยู่แค่นั้นเนี่ย ไม่ต้องไปไหนหรอก แล้วก็มาติดดินอีก
แล้วมันบ่ไปเสียจังเลยสนะ
พายไม่เป็นก็ไม่ต้องพาย
เอ้ย อย่าเข้าไปเชือกขาดนะ อย่าเข้าไปเชือกขาดนะ เดี๋ยวมันเข้าไปนู่น
โอ้ เรือกำลังถอยอยู่ โอ้ย เรือมีการโยกเยก โอ้โห มันเริ่มลึกแล้ว โอ้โห ลึกมาก ยายเอาไหม ไม่เอา พายไม่เป็นก็บอกเธอ ถ้าไม่อยาก ถ้าอยากพายอ่ะ ทางนี้ ทางนี้ ถ้าพายไม่เป็นก็บอกเถอะพี่ไอ้ ถ้าอยากพายอ่ะ
พอ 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 งัดลัด งัดลัด เออ เข้าไปอีกแล้ว งัดมาทั้งก้นหลายๆ เออ
ยาย ทำอย่างนี้
ลัด ลัด ลัด
เฮ้ย ไหนบอกว่ากลัวน้ำไง